สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณครูมาให้ความรู้เรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นข้อเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยครับ แรงเสียดทานนะครับ ก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิด โดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุหนึ่งต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่งนะครับ และมีทิศทางของแรงตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ จากรูปภาพนะครับ เราจะเห็นว่ามีเด็กผู้ชายกำลังปั่นจักรยานอยู่นะครับ ซึ่งทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ก็จะไปทางด้านหน้า หรือไปทางด้านขวามือนะครับ ส่วนแรงเสียดทานก็จะตรงข้ามกับทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ก็คือไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แรงเสียดทานนะครับ ก็จะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ยากขึ้นนะครับ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งบนพื้นผิวชนิดหนึ่ง ให้มีการเคลื่อนที่ไปนะครับ แรงเสียดทานจะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น จึงมีผลทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ยากนะครับ จากรูปภาพนะครับ เราจะเห็นว่าเด็กผู้ชายกำลังออกแรงดันรถที่อยู่นิ่งๆไปด้านหน้านะครับ ซึ่งแรงเสียดทานจะทำให้รถนั้นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ยากครับ ถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่กำลังเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือหยุดเคลื่อนที่นะครับ ยกตัวอย่างนักเรียนเตะฟุตบอลในสนามหญ้านะครับ ลูกฟุตบอลจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แต่ก็จะมีแรงเสียดทานระหว่างลูกฟุตบอลกับสนามหญ้านะครับทำให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่ได้ช้า แล้วก็จะหยุดการเคลื่อนที่ในที่สุดครับ เรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานกันบ้างนะครับ ได้แก่น้ำหนักและแรงกดของวัตถุนะครับ ถ้ามีแรงกดน้อย แรงเสียดทานก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปได้เร็วหรือไปได้ไกลกว่านะครับ และถ้ามีแรงกดมากนะครับ แรงเสียดทานก็จะมากไปด้วยนะครับ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปได้ช้า หรือไปได้ไกลน้อยกว่านะครับ และปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานอีกอย่างหนึ่งก็คือชนิดของพื้นผิวสัมผัสครับ ถ้าพื้นผิวเรียบนะครับ แรงเสียดทานก็จะน้อยทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าพื้นผิวไม่เรียบนะครับ แรงเสียดทานก็จะมาก วัตถุก็จะเคลื่อนที่ได้ยากนะครับ ยกตัวอย่างถ้านักเรียนจะกลิ้งล้อรถยนต์ระหว่างพื้นปูนเรียบๆกับพื้นทรายนะครับ การกลิ้งล้อรถยนต์บนพื้นปูนก็จะทำได้ง่ายกว่าบนพื้นทรายใช่ไหมครับ เพราะพื้นปูนนั้นมีพื้นผิวที่เรียบ ส่วนพื้นทรายมีพื้นผิวที่ไม่เรียบครับ เรามาดูผลดีของแรงเสียดทานกันนะครับ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างมือของเรากับวัตถุที่เราถือทำให้วัตถุไม่ลื่นและหล่นจากมือของเราไปนะครับ หรือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นถนนขณะที่เราเดินทำให้เราไม่ลื่นหกล้มนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆกับพื้นถนนทำให้ล้อรถต่างๆเกาะติดพื้นถนนได้ดีนะครับเพราะว่าล้อรถนั้นมีดอกยางนะครับช่วยเพิ่มแรงเสียดทานนะครับ เรามาดูผลเสียของแรงเสียดทานกันบ้างครับยกตัวอย่างเช่น แรงเสียดทานทำให้พื้นรองเท้าสึกกร่อนได้เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ แล้วก็แรงเสียดทานอาจทำให้เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างได้ยากขึ้นเพราะต้องออกแรงมากขึ้นครับ เรามาดูการใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานกันบ้างนะครับ มีด้วยกันอยู่2อย่างนะครับการลดแรงเสียดทานกับการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับ เรามาดูการลดแรงเสียดทานก่อนนะครับเช่นการสร้างถนนครับ เราต้องออกแบบและเลือกใช้วัสดุที่นำมาสร้างถนนให้เหมาะสม เพราะถ้าถนนขรุขระการขับรถก็จะเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ตัวอย่างที่2ครับการเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่ หรือวัตถุมีน้ำหนักมากนะครับ เราก็อาจจะใช้รถเข็นมาช่วยในการเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับ เพราะที่รถเข็นนะครับจะมีล้อที่มีลักษณะเรียบนะครับเป็นการลดแรงเสียดทานช่วยทำให้เราเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่หรือมีน้ำหนักมากได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทาน โดยการเพิ่มแรงเสียดทานกันบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการออกแบบดอกยางและลวดลายที่ล้อรถต่างๆเพื่อช่วยให้ล้อยึดเกาะถนนได้ดีนะครับหรือการออกแบบรองเท้ากีฬานะครับช่วยให้รองเท้ายึดเกาะกับพื้นสนามได้ดีขึ้นนะครับ และก็ตัวอย่างสุดท้ายครับการใช้เบรกรถจักรยานนะครับช่วยชะลอความเร็วหรือหยุดการเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็จบไปแล้วครับกับเนื้อหาในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือไปหน้าที่54นะครับ ให้ดูสถานการณ์แล้วก็ตอบคำถามนะครับ จากสถานการณ์นะครับจะเห็นว่ามีเด็กอยู่3คนนะครับ2คนกำลังปั่นจักรยานอยู่บนพื้นถนนธรรมดานะครับ กับอีกคนหนึ่งครับกำลังปั่นจักรยานบนพื้นทรายนะครับแล้วก็บ่นว่าปั่นได้ลำบากมากด้วยนะครับเรามาตอบคำถามข้อที่1กันนะครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดแมนจึงปั่นจักรยานบนพื้นทรายได้ยากลำบากกว่ามินกับมาร์คที่ปั่นจักรยานบนพื้นคอนกรีตครับ นักเรียนน่าจะเคยนะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ เพราะว่าพื้นทรายมีความขรุขระมากกว่าพื้นคอนกรีตส่งผลให้พื้นทรายมีแรงเสียดทานมากกว่าพื้นคอนกรีตทำให้ต้องใช้แรงในการปั่นจักรยานบนพื้นทรายมากกว่าการปั่นจักรยานบนพื้นคอนกรีตนะครับข้อที่2ครับถ้านำลูกฟุตบอล มากลิ้งบนพื้นทรายและกลิ้งบนพื้นคอนกรีตด้วยแรงเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่าลูกฟุตบอลจะกลิ้งบนพื้นผิวใดได้ไกลกว่ากันเพราะเหตุใดครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนน่าจะตอบกันได้นะครับลูกฟุตบอลจะกลิ้งไปบนพื้นคอนกรีตได้ไกลกว่าพื้นทราย เพราะพื้นคอนกรีตมีแรงเสียดทานน้อยกว่าพื้นทรายนั่นเองครับ มาที่หน้า57นะครับให้นักเรียนพิจารณากิจกรรมที่กำหนดให้แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะครับพร้อมอธิบายประกอบครับภาพที่1นะครับเป็นภาพนั่งสมาธินะครับ เป็นการนั่งอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับข้อนี้ก็ตอบว่าไม่เกิดแรงเสียดทานนะครับเพราะว่าไม่มีการขยับตัวทำให้ไม่มีแรงกระทำจึงไม่เกิดแรงเสียดทานครับภาพที่2ครับเป็นภาพการเล่นกระดานหิมะนะครับมีการเคลื่อนที่บนพื้นหิมะนะครับข้อนี้ก็ต้องตอบว่าเกิดแรงเสียดทานนะครับ เพราะว่ากระดานหิมะจะถลายไปตามพื้นหิมะทำให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างกระดานหิมะกับพื้นหิมะนะครับ ข้อที่3ครับการเข็นรถเข็นและข้อที่4การว่ายนะครับ2ข้อนี้นักเรียนลองไปทำเองนะครับ มาที่หน้า58ครับ ถามว่าให้นักเรียนเรียงลำดับพื้นผิวที่กล่องเคลื่อนที่ได้มากที่สุดไปน้อยที่สุดเมื่อทำการทดลองผลักกล่องด้วยแรงเท่ากัน บนพื้นผิว4ประเภทนะครับก็มีพื้นหญ้า พื้นคอนกรีตหยาบ พื้นกระเบื้อง แล้วก็พื้นที่เป็นแผ่นยางกันลื่นนะครับ ถ้ากล่องจะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าก็ต่อเมื่อพื้นผิวนั้นมีลักษณะที่เรียบนะครับมีแรงเสียดทานที่น้อยนะครับเราก็จะได้คำตอบว่า พื้นกระเบื้องจะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าพื้นหญ้า พื้นหญ้าจะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าพื้นคอนกรีตหยาบ และพื้นคอนกรีตหยาบจะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าแผ่นยางกันลื่นนะครับ มาต่อข้อที่3นะครับให้นักเรียนเปรียบเทียบแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมต่อไปนี้โดยเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะครับ ก็มีคำอยู่3คำนะครับให้นักเรียนเติมลงไปนะครับได้แก่คำว่ามากกว่า น้อยกว่าแล้วก็เท่ากับนะครับเรามาดูข้อที่1ครับแรงเสียดทานจากการดันตู้ใบเล็กจุดจุดจุดแรงเสียดทานจากการดันตู้ใบใหญ่ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจากการดันตู้ใบเล็กก็จะ น้อยกว่าแรงเสียดทานจากการดันตู้ใบใหญ่นะครับข้อที่2ครับแรงเสียดทานจากการล้างมือโดยใช้น้ำเปล่าจุดจุดจุดแรงเสียดทานจากการล้างมือโดยใช้สบู่ครับก็ต้องตอบว่า มากกว่านะครับเพราะว่าเมื่อเราล้างมือโดยใช้สบู่ จะทำให้มือเราลื่นแล้วก็ล้างได้ง่ายกว่านะครับก็จะทำให้มีแรงเสียดทานที่น้อยกว่าการล้างมือโดยใช้น้ำเปล่านะครับ ข้อที่3ข้อที่4และข้อที่5นักเรียนลองไปทำเองนะครับ ข้อต่อมาครับนักเรียนคิดว่าการเตะลูกฟุตบอลด้วยแรงที่เท่ากัน บนพื้นซีเมนต์ที่แห้งกับสนามหญ้าที่เปียกการเตะลูกบอลที่บริเวณใดจะทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุดเพราะอะไรครับข้อนี้เรียนลองไปทำเองนะครับ มาหน้าที่60ครับให้นักเรียนเขียนลูกศรแสดงทิศทางของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในภาพนะครับ ข้อนี้คุณครูก็ถามไปพร้อมๆกับนักเรียนเลยนะครับข้อที่1นะครับแรงที่กระทำต่อวัตถุ แล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจะไปทางด้านขวามือนะครับซึ่งแรงเสียดทานจะตรงข้ามกับแรงกระทำครับ ก็ มีทิศทางไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ภาพที่2ก็เช่นกันครับ แรงกระทำไปขวามือทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก็ไปทางด้านขวามือแรงเสียดทานก็จะตรงข้ามกับแรงที่มากระทำนะครับก็ไปทางด้านซ้ายมือครับ ข้อที่3ครับ มีแรงกระทำ2แรงนะครับไปทางด้านซ้ายมือทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก็ไปทางด้านซ้ายมือแรงกระทำก็จะตรงข้ามกันนะครับก็คือไปทางด้านขวามือครับ ข้อที่4ครับมีแรงกระทำ2แรงนะครับก็คือแรงกระทำที่1และแรงกระทำที่2ซึ่งมีทิศทางตรงข้ามกันแต่ว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นไปทางด้านขวามือซึ่งแรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับแรงเสียดทานจึงไปทางด้านซ้ายมือครับ ข้อที่5ครับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุมีลักษณะจากบนลงล่างนะครับแรงเสียดทานก็จะมีลักษณะจากล่างขึ้นบนครับซึ่งจะสวนทางกันครับ ข้อที่6ครับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุไปทางด้านขวามือทิศทางของแรงเสียดทานก็จะไปทางด้านซ้ายมือครับ ข้อต่อมาครับให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายบวก ลงในช่องสี่เหลี่ยมข้อที่เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานและเขียนเครื่องหมายลบลงในช่องสี่เหลี่ยมข้อที่เป็นการลดแรงเสียดทานนะครับเรามาดูกันทีละข้อนะครับข้อที่1ครับเพิ่มดอกยางที่ล้อรถยนต์ ก็จะทำให้รถยนต์นะครับสามารถเกาะติดกับพื้นถนนได้ดีเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับข้อที่2ครับเพิ่มปุ่มที่รองเท้าฟุตบอลก็จะทำให้ รองเท้าฟุตบอลนั้นเกาะติดกับพื้นสนามได้ดีขึ้นก็เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานครับข้อที่3ครับใช้รถเข็นที่มีล้อในการขนของนะครับรถเข็นก็จะมีล้อที่เป็นลักษณะเรียบๆนะครับทำให้เคลื่อนที่ไปได้ง่ายสะดวกนะครับก็เป็นการ ลดแรงเสียดทานครับ ข้อที่4ครับหยอดน้ำมันหล่อลื่นที่กรรไกรนะครับทำให้กรรไกรนั้นเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นการ ลดแรงเสียดทานครับอีก6ข้อที่เหลือนักเรียนลองไปทำเองนะครับ หน้าที่61ครับ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะครับ ปิ่นทดลองลากกล่อง1ใบ บนพื้นผิวลักษณะต่างๆด้วยเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนแล้วอ่านขนาดของแรงเมื่อกล่องเคลื่อนที่ได้ดังนี้นะครับถ้าเป็นพื้นปูนขรุขระต้องใช้แรง10นิวตันนะครับพื้นหญ้าใช้แรง8นิวตันพื้นหินอ่อนใช้แรง7นิวตันนะครับ ถ้าออกแรงมากนะครับแสดงว่าพื้นผิวนั้นมีแรงเสียดทานมาก ถ้าออกแรงน้อยแสดงว่าพื้นผิวนั้นมีแรงเสียดทานน้อยนะครับ คำถามข้อที่1ครับการลากกล่องบนพื้นผิวชนิดใดเกิดแรงเสียดทานมากที่สุดสังเกตจากอะไรครับข้อนี้ก็ตอบว่าการลากกล่องบนพื้นปูนเกิดแรงเสียดทานมากที่สุดนะครับสังเกตจากแรงที่ใช้ลากมีขนาดมากที่สุดแสดงว่ามีแรงต้านการเคลื่อนที่หรือแรงเสียดทานมากที่สุดครับ ข้อที่2ครับการลากกล่องบนพื้นผิวชนิดใดเกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุดสังเกตจากอะไรครับข้อนี้ก็ต้องตรงข้ามกับข้อที่1นะครับก็ต้องตอบว่าลากกล่องบนพื้นหินอ่อนเกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุดสังเกตจากแรงที่ใช้ลากมีขนาดน้อยที่สุดแสดงว่ามีแรงต้านการเคลื่อนที่หรือแรงเสียดทานน้อยที่สุดนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับเดี๋ยวข้อนี้เราทำไปพร้อมๆกันนะครับข้อที่1ครับแรงกระทำนะครับไปทางด้านซ้ายมือนะครับจากที่มีคนเขาเข็นรถนะครับไปทางด้านซ้ายมือแรงเสียดทานก็ต้องตรงข้ามนะครับก็เป็นแรงที่พื้นนะครับกระทำต่อ ล้อรถนะครับก็จะไปทางด้านขวามือครับข้อที่2ครับมีการเคลื่อนที่นะครับไปทางด้านขวามือนะครับแรงเสียดทานก็ต้องไปทางด้านซ้ายมือนะครับ อย่างรูปภาพนี้นะครับมีแรงกระทำไปทางด้านขวามือแรงเสียดทานก็จะเกิดขึ้นระหว่างล้อรถ กับพื้นนะครับไปทางด้านซ้ายมือดังรูปนะครับ ข้อต่อมาครับให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะครับ คุณอาขับรถยนต์ออกจากบ้านด้วยความเร็วสูงในขณะนั้นเองฝนก็ตกลงมาและตกหนักอย่างต่อเนื่องจนมีน้ำเอ่อนองบนพื้นถนนแต่คุณอายังคงขับรถเร็ว เช่นเดิมตลอดเส้นทางเพราะเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของรถยนต์และมั่นใจในความชำนาญเส้นทางของตนเองนะครับมาตอบคำถามกันครับถ้าคุณอายังคงขับรถเร็ว เช่นเดิมไปตลอดเส้นทางที่มีฝนตกหนักอาจเกิดผลอย่างไรเพราะเหตุใดครับข้อนี้นักเรียนน่าจะทำกันได้นะครับข้อที่2ครับคุณอาควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและรถยนต์ครับข้อนี้นักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับ ข้อต่อมาครับให้นักเรียนพิจารณาการทดลองที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะครับ บอยกำลังทดลองเรื่องแรงเสียดทานโดยปล่อยลูกปิงปองให้กลิ้งไปตามพื้นเอียงและกลิ้งไปบนพื้นราบดังภาพนะครับ มาตอบคำถามกันครับ ถ้าบนพื้นเอียงและพื้นราบไม่มีแรงเสียดทานเลยลูกปิงปองจะเคลื่อนที่อย่างไรครับ ลูกปิงปองก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆนะครับข้อที่2นะครับจากข้อที่1ถ้าลูกปิงปองกลิ้งบนพื้นราบที่มีผิวขรุขระลูกปิงปองจะเคลื่อนที่อย่างไรครับ ข้อนี้นะครับก็ต้องตอบว่าลูกปิงปองจะกลิ้งช้ากว่าข้อที่1และกลิ้งช้าลงเรื่อยๆจนหยุดนิ่งนะครับเหตุการณ์ในลักษณะนี้คิดว่านักเรียนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนะครับ หน้าที่63นักเรียนยังไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนมาทำทบทวนท้ายหน่วยนะครับ หน้าที่ 64 ถึง 67 โดยให้นักเรียนวงกลมหรือกากบาทรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะครับ หวังว่านักเรียนน่าจะทำกันได้เยอะๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียน และขอขอบคุณสื่อการสอนดีๆจากวิทย์น่ารักและอักษรเจริญทัศน์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ